บอนกระดาษด่างครับ สวยงามครับท่านผู้ชม มีลูกด้วยนะครับ ลูกเล็กๆน่ารักนะครับ สวยงามครับบอนกระดาษด่างนะครับ
นี่สตูลสตูล สตูล
บอนสตูลเหรอฮะ
ใช่กระดูกกระดูกชมพู
สวย กระดูกชมพูครับสวยงามมากครับผม สวยๆนะครับ ที่ ลานร่มไม้นะครับผม ลานร่มไม้ท่อสองสระบุรีครับท่านผู้ชม นี่คือหน้าวัวนะครับใบกำมะหยี่ครับท่านผู้ชม นี่คือ Black Ripper นะครับผม สวยงามครับ ต้นใหญ่นี่คืออะไรนะฮะ
แบ็คโคลอน
แบ็คโครอนนะครับ มาเที่ยวท่อสองสระบุรีนะครับแวะได้นะครับ ลานร่มไม้นะครับ
ไม่เป็นนะ
ครับบอนสีทั่วไปครับผม
แต่ไม่แต่ไม่รู้ทั่วไปว่าไม่ใครรู้จักชื่อ ไม่ค่อยมีไม่ใครมีบางบางอะไรแบบนั้นอ่ะ
ครับ คล้ายๆจอมทัพหรือเปล่าสีแดงๆเนี่ย
เออไม่รู้ชื่อนั่นแหละ
ครับ
ไม่รู้จักชื่อสักอัน
จอมทัพอันนี้จะน่าจะเป็นฮกหลงครับผม
อ่าใช่ครับผมอ้าวนี่ดูนี่
ครับผม
<laughs>
<laughs> ครับ
แล้วรู้จักตัวนี้อะไร
ท่านผู้ชมครับต้นนี้มีชื่อว่าอะไรครับมีใครทราบชื่อนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสวยงามนะครับ สีแดงเข้มนะครับออกเป็นเลือดหมูนะครับท่านผู้ชม ต้นหนึ่งมีสองสีฮะดูสิฮะ นี่ อีกใบหนึ่งจะออกเขียวๆขาวๆนะครับ มีเลือดหมูนะครับสลับ แต่ใบนี้ออกเลือดหมูเลยครับ อยากรู้ครับผมว่าเขาชื่อว่าอะไรครับท่านผู้ชมท่านใดทราบนะครับฝากคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ครับนี่คือบอนเสือพลานนะครับ ลายเหมือนเสือพลานเลยนะครับท่านผู้ชม ใบจะออกห่างๆนะครับเวลาใบ ใหญ่ขึ้นมาครับ
จะตัดไล่ให้ดูจะได้รู้ว่ามันสวยขนาดไหนต้น
อันไหนอ่ะ
นู่น
เรื่องไล่ไป
เดี๋ยวจะตัดไล่ให้ดู
อ่ะก็นี่ไงใบมันกำลังดีๆอยู่กำลังแข็งตึงอยู่น่ะ
มันต้องตัด
ใบแบบใหญ่
นี่คือสาคูด่างครับผม ใบด่างสวยมากครับ บอนกระดาษด่างครับ สวยงามครับท่านผู้ชม มีลูกด้วยนะครับ ลูกเล็กๆน่ารักนะครับ สวยงามครับบอนกระดาษด่างนะครับ ท่านผู้ชมครับต้นนี้มีชื่อว่าอะไรครับมีใครทราบชื่อนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสวยงามนะครับ สีแดงเข้มนะครับออกเป็นเลือดหมูนะครับท่านผู้ชม ต้นหนึ่งมีสองสีฮะดูฮะ นี่ อีกใบหนึ่งจะออกเขียวๆขาวๆนะครับ มีเลือดหมูนะครับสลับ แต่ใบนี้ออกเลือดหมูเลยครับ อยากรู้ครับผมว่าเขาชื่อว่าอะไรครับท่านผู้ชมท่านใดทราบนะครับฝากคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ